หนึ่งปีมีสิบสองเดือนคือ หนึ่ง มกราคม สอง กุมภาพันธ์ สาม มีนาคม สี่ เมษายน ห้า พฤษภาคม หก มิถุนายน เจ็ด กรกฎาคม แปด สิงหาคม เก้า กันยายน สิบ ตุลาคม สิบเอ็ด พฤศจิกายน สิบสอง ธันวาคม ต่อไปเรามาดูข้อสังเกตเกี่ยวกับหนึ่งปีนะคะ หนึ่งปีมีสิบสองเดือน หนึ่งเดือนมีสามสิบหรือสามสิบเอ็ดวัน โดยเดือนที่ลงท้ายด้วยคมมีสามสิบเอ็ดวัน เดือนที่ลงท้ายด้วยยนมีสามสิบวัน ยกเว้นเดือนกุมภาพันธ์มียี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวัน ต่อไปเรามาดูรายละเอียดของแต่ละเดือนกันนะคะ หนึ่ง เดือนมกราคม ตัวย่อ มจุดคจุด มีสามสิบเอ็ดวัน สอง เดือนกุมภาพันธ์ ตัวย่อ กจุดพจุด มียี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวัน สาม เดือนมีนาคม ตัวย่อ มีจุดคจุด มีสามสิบเอ็ดวัน สี่ เดือนเมษายน ตัวย่อ เมจุดยจุด มีสามสิบวัน ห้า เดือนพฤษภาคม ตัวย่อ พจุดคจุด มีสามสิบเอ็ดวัน หก เดือนมิถุนายน ตัวย่อ มิจุดยจุด มีสามสิบวัน เจ็ด เดือนกรกฎาคม ตัวย่อ กจุดคจุด มีสามสิบเอ็ดวัน แปด เดือนสิงหาคม ตัวย่อ สจุดคจุด มีสามสิบเอ็ดวัน เก้า เดือนกันยายน ตัวย่อ กจุดยจุด มีสามสิบวัน สิบ เดือนตุลาคม ตัวย่อ ตจุดคจุด มีสามสิบเอ็ดวัน สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน ตัวย่อ พจุดยจุด มีสามสิบวัน สิบสอง เดือนธันวาคม ตัวย่อ ทจุดคจุด มีสามสิบเอ็ดวัน
ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับวันในสัปดาห์นะคะ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน หนึ่งวันอาทิตย์ สองวันจันทร์ สามวันอังคาร สี่วันพุธ ห้าวันพฤหัสบดี หกวันศุกร์ เจ็ดวันเสาร์ หากโจทย์ถามว่าถ้าวันนี้คือวันอังคาร เมื่อวานคือวันอะไร ใช่แล้วค่ะ วันจันทร์ และถ้าวันนี้คือวันอังคาร พรุ่งนี้คือวันอะไร ถูกต้องค่ะ วันพุธ การอ่านปฏิทิน จากรูป วันที่ถูกวงกลม คือวันที่เท่าใด ใช่แล้วค่ะ วันอังคารที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือสามารถเขียนได้อีกว่า ยี่สิบห้า พจุดคจุดหกสี่ หรือหากเขียนเป็นตัวเลขจะเขียนว่า ยี่สิบห้าทับศูนย์ห้าทับหกสี่ ต่อไปเราจะมาดูปฏิทินของต่างประเทศกันนะคะ สังเกตไหมคะว่าทำไมตัวเลขหลังเดือนไม่เหมือนปีพุทธศักราชของไทย เนื่องจากปฏิทินสากลใช้ปีคริสต์ศักราช หรือตัวย่อ คจุดสจุด และหากต้องการคำนวณเปลี่ยนจากพุทธศักราชเป็นคริสต์ศักราชทำได้ง่ายๆค่ะ โดยนำพุทธศักราชลบห้าร้อยสี่สิบสามจะได้เท่ากับคริสต์ศักราช และหากต้องการคำนวณจากคริสต์ศักราชเป็นพุทธศักราช ก็แค่ทำการบวก ห้าร้อยสี่สิบสาม เข้าไปค่ะ เมื่อรู้แบบนี้แล้วก็ง่ายเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าการเขียนวันที่แบบปฏิทินสากลจะสามารถแบ่งออกเป็นสองค่ายใหญ่ๆ นั่นก็คือแบบประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเรียงจากเดือน วัน และปี และอีกแบบหนึ่งที่ประเทศไทยใช้นะคะ นั่นก็คือแบบประเทศอังกฤษและสหราชอาณาจักร โดยการเรียงวัน เดือน ปี นั่นเองค่ะ และหากต้องการทราบวันที่วงกลมในปฏิทินสากลสามารถบอกได้แล้วยังคะ ใช่แล้วค่ะ คือวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคม คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด